สวัสดีค่ะ มาพบกับทิฟฟี่อีกแล้วนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทิฟฟี่หายไปไหนนะ ทิฟฟี่ไม่ได้ทำคลิปหลายวันเลย เพราะว่าคุณแม่อยู่ที่โรงพยาบาลนะ ผ่าตัดหลังค่ะ เป็นกระดูกสันหลังคดนะ ข้างหลัง ก็เลยผ่าตัด ทิฟฟี่ก็เลยมาเฝ้าที่โรงพยาบาล ก็ผลัดกันกับญาติๆ น้าๆ คุณพ่อค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลย วันนี้ก็มาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนะ เดี๋ยวทุกคนว่า เอ้ย ทิฟฟี่ไม่ทำคลิปเลยเหรอ หายไปไหน ให้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวทิฟฟี่จะพาไปดูสีหน้าคนป่วยค่ะ ใกล้หายแล้วนะ นอนหลายคืนแล้ว มาผ่าตัดตั้งแต่วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ที่แล้วนะ จ้า เดี๋ยวไปดูคุณแม่กันเลย นี่ค่ะ คนป่วยนอนอยู่นะ ก็ยังชั่วแล้ว สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดีขึ้นนิดหน่อยแล้ว
ดีขึ้นแล้วนะ วันแรกนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลย เอาค่ะ เดี๋ยวทิฟฟี่พาไปแลคนป่วยหัดเดินนะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลพังงาค่ะ ใกล้ๆ บ้านนะ จริงๆ บ้านอยู่สุราษฎร์ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวไปแลกันเลยจ้า ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทิฟฟี่มาแจ้งให้รู้สั้นๆ นะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของทิฟฟี่ด้วยนะ เดี๋ยวถ้าว่าครบ 500 ผู้ติดตาม ทิฟฟี่จะพาชมบ้านค่ะ บ้านทิฟฟี่ที่อยู่ที่บ้านเสด็จนะ ค่ะ กันนั้นคลิปนี้ลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย